สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2254 KMINOR TAROT นะคะ เรามาเช็คอาการความรู้สึกนึกคิดของบุคคลที่ 3 ที่มีต่อความสัมพันธ์ของคุณกันดูเนาะ คนคนนี้นะคะ บุคคลที่ 3 เนี่ยเขาจะอาจจะเป็นคนที่มาทางใดก็ได้เนาะจากฝั่งคุณหรือว่าฝั่งของคู่ของคุณก็ได้นะคะแต่มาเช็คดูว่าอาการความรู้สึกของเขานะคะ หากคุณจะอยากรู้เนาะว่าเป็นเช่นไรนะคะ บุคคลที่ 3 คนนี้นะ อาการความรู้สึกนึกคิดของเขา เหมือนเขาค่อนข้างที่จะยินดีอยู่แล้วเนาะที่เขาจะอยู่ในจุดนี้ แต่เป็นความยินดีที่เต็มไปด้วยความทุกข์นะคะ ความทุกข์ทางใจนะคะ ความทุกข์ทางความรู้สึกนะคะ มาค่อนข้างเต็ม ความรู้สึกนึกคิดตอนเนี้ย แม่หมอมองว่าคนคนนี้เขารู้นะคะ ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเขารู้ความเคลื่อนไหวในความสัมพันธ์ของคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็พอรู้มากอะค่ะมันเลยมีอาการของคนที่บาดเจ็บอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน คนคนนี้เขาพยายามที่จะไม่อยากรับรู้นะคะ เพราะว่าตัวเขาเลือกนะ เลือกที่จะเข้ามาเป็นบุคคลที่3นะคะ เลือกที่จะเข้ามาอยู่ในสถานะแบบนี้นะคะ แล้วก็อยู่ในจุดตรงนี้นะคะ มีความเหงานะคะ มีความเหงาแล้วก็มีความวิตกกังวลนะคะ เป็นคนที่ อาจจะไม่ค่อยพูดอะนะคะ เป็นคนพูดน้อยคนคนนี้นะคะ เก็บงำความรู้สึกที่เจ็บปวด ไว้ในใจนะคะ แล้วก็คอย ดูท่าทีเนาะในความสัมพันธ์นี้ว่าเขาจะได้รับอะไรหรือไม่นะคะ คนคนนี้แม่หมอมองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ คุณเองอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะ มองว่าอาจจะเป็นคนใกล้ตัวคุณด้วยสำหรับบางคนนะคะ แล้วคุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเข้ามาเป็นบุคคลที่3หรือไม่นะคะ หากเขาเข้ามาทางคนของคุณ คุณไม่ทราบแน่นอน แต่หากเขาเข้ามาทางคุณเนี่ย คนของคุณก็ไม่ทราบแน่นอนนะคะ เขาเครียดมากนะคะ ที่แม่หมอเห็น เป็นคนที่นอนไม่เคยหลับเลยสักคืนนะคะ ได้แต่เก็บความเจ็บปวดเอาไว้ในใจนะคะ ความทุกข์ระทมนะคะ ค่อนข้างบอบช้ำมากเป็นพิเศษนะ กับอาการตรงนี้บอบช้ำจริงๆนะคะ เพราะว่าหน้าไพ่วันนี้ มันรวมไปด้วยคนที่มัน สาหัสนะคะ ทางด้านของความรู้สึกนึกคิดนะคะ อาจจะนอนร้องไห้อยู่ตลอดนะคะ นี่คือภาพรวมนะคะของบุคคลที่3นะคะ ว่าเขารู้สึกนึกคิดอย่างไร